สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FinMyStyle กันอีกครั้งนะคะ ก็เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันจะครบ1เดือนของทางช่องเราแล้วนะคะ ก็อยากจะขอบคุณ 19 ท่านแรกมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามช่อง FinMyStyle ของเรานะคะ มันแบบเป็นกำลังใจที่ดีให้กับช่องเรามากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ดีๆทางด้านเกี่ยวกับทางด้านการเงินการลงทุนเศรษฐกิจให้กับทุกท่านกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบกดติดตามนะคะ มันเป็นกำลังใจแบบแล้วก็แรงผลักดันที่ดีมากๆให้กับช่องเราขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ข่าวสารการเงินดีๆ ไปกับทางช่อง FinMyStyle ไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ประเด็นวันนี้นะคะ ที่ทางช่องเรานะคะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านจะพลาดไม่ได้เลย ก็คือในส่วนของตัวเรื่อง US Government Shutdown นะคะ ว่าเพิ่งมันเพิ่งเปิดขึ้นไปเกิดขึ้นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เอ๊ะ แล้ว US Government Shutdown นะคะ มันคืออะไรนะคะ มันเคยเกิดครั้งแรกหรือเปล่านะคะ แล้วมันส่งผลกระทบต่อทองคำอย่างไรล่ะ ตลาดหุ้นส่งผลกระทบไหม ค่าเงินดอลลาร์จะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวตลาดตราสารหนี้เองได้รับผลกระทบไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยช่องเราจะขอนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ในส่วนของตัว US Government Shutdown นะคะ ถ้าถามว่าตัว US Government Shutdown เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็คือสถานการณ์ที่รัฐบาลกลางสหรัฐนะคะ ได้หยุดทำงานนะคะ บางส่วนนะคะ เพราะว่าสภาคองเกรสเองเนี่ยจะไม่สามารถผ่านกฎหมายประมาณรายจ่ายหรือกฎหมายชั่วคราวได้ทันเวลานะคะ ที่บอกว่าหยุดบางส่วนเพราะอะไร เพราะว่า รัฐบาลนะคะเขาก็จะมีกฎไว้ว่าเขาจะไม่กระทบต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้ หน่วยงานรัฐบาลบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องโดนปิดไปนะคะ โดนหยุดทำงานไปนะคะ ไม่ได้ปิดโดนหยุดทำงานไปนะคะ โดย งบประมาณของสหรัฐนะคะ จะต้องได้รับอนุมัติจากสภาผู้แทน แล้วก็วุฒิสภา แล้วก็ประธานาธิบดีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ มันก็จะทำให้ไม่มีสิทธิ์ในการใช้จ่ายเงินนะคะ หน่วยงานที่ไม่ได้รับเงินดังกล่าวนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องถูกปิดชั่วคราวไปนะคะ แล้วก็พนักงานบางส่วนในหน่วยงานนั้นๆนะคะ ก็ถูกพักงานโดยไม่จ่ายเงินเดือนนั่นเองนะคะ เช่นหน่วยงานที่เรามองว่าไม่เกี่ยวกับพวกผลกระทบพวกไม่เกี่ยวกับพวกชีวิตและทรัพย์สินก็คือหน่วยงานอะไรบ้าง เช่นหน่วยงานวีซ่านะคะ หน่วยงาน National Park ก็อาจจะโดนหยุดงานไปนะคะ แต่ถ้าหน่วยงานที่เราคิดว่าไม่น่าจะโดนมากก็จะเป็นในส่วนของตัวทหารนะคะตำรวจเพราะว่าหน่วยงานนี้เนี่ยจะกระทบความปลอดภัยของบุคคลและก็ทรัพย์สินเป็นหลักก็ทำให้ในส่วนของตัวมีบางหน่วยงานเท่านั้นที่จะโดนหยุดงานไปนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าเวลาการหยุดงานของเขานะคะ พอเวลากลับมาหน่วยงานงบประมาณผ่านร่างแล้วเนี่ย พนักงานที่โดนพักเงินพักหยุดงานแล้วก็ไม่ได้เงินเดือนไปเนี่ยก็จะได้เงินเดือนย้อนหลังตามจำนวนวันที่มีการหยุดงานไปด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของตัว ในส่วนของหลังหลังหยุดหลังตัวหลังจากเปิด government shutdown แล้วเนี่ยนะคะพนักงานพวกนั้นก็จะกลับมาโดนจ้างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีการแค่หยุดพักงานชั่วคราวไปเท่านั้นเงินเดือนก็จะกลับมาเป็นปกตินั่นเองค่ะ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้ว US government shutdown ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมในอดีต หรือว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ เราก็ได้ทำการไปศึกษาแล้วก็รวบรวมข้อมูลมานะคะ จะเห็นได้เลยว่าในอดีตเนี่ยคือเราพยายามรวบรวมหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ประเมินในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นตัวระยะเวลาเองนะคะผลกระทบต่อเศรษฐกิจเอง ค่าเงินนะคะ ภาระความเชื่อมั่น แล้วก็ผลกระทบต่อเฟดนะคะว่าเอ๊ะทุกครั้งที่มีการหน่วยงานที่มีการปิดไปเนี่ยมันจะส่งผลให้เฟดเนี่ยดำเนินนโยบายอย่างไรนะคะ แล้วก็ตัวตลาดหุ้นเองนะคะ ตัว US 10 ปี bond yield พันธบัตรรัฐบาลเองนะคะ แล้วก็ทองคำทีนี้เนี่ยถ้าเริ่มต้นกันเลยในยุคปี 1970 1980 จะบอกว่ามันเกิดขึ้นค่อนข้างหลายครั้งมาก แต่ระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะคะ 1 วันบ้าง 3 วันบ้าง 12 วันบ้าง มันก็เลยทำให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนมากในเรื่องของตัวผลกระทบต่อตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของตัวตราสารหนี้หรือว่าทองคำเองก็ตาม เพราะว่ามันปิดค่อนข้างน้อยอะค่ะ 3-4 วันก็เลยทำให้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไม่ชัดเจนมาก ทีนี้ถัดมาในยุคของตัวคลินตันกันบ้างปี 1995 1996 อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในช่วงยุคที่ทางคลินตันเขาไม่ยอมที่จะตัดงบสวัสดิการทางภาครัฐออกไปนะคะ พวกงบเกี่ยวกับพวกการรักษาพยาบาลนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวระยะเวลาการปิดเนี่ยมันมีการพูดคุยกันค่อนข้างนานระยะเวลาปิดเนี่ยมันค่อนข้างยาวยาวในที่นี้เนี่ยหมายความว่าไงปิดประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ก่อนที่ทางคลินตันจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ เพราะว่าไม่ยอมตัดงบนะคะ พอผลกระทบพอเวลาที่มันปิดยาวเนี่ยมันก็ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจค่อนข้างมากนะคะ โดยตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้ GDP ไตรมาส 4 เนี่ยปรับตัวลดลงมาประมาณ 0.5% นะคะ ก็เลยเกิดการขาดความเชื่อมั่นนะคะ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงมา เพราะมันปิดค่อนข้างยาวมากนะคะ แล้วก็ถามว่าส่งผลกระทบต่อข้อมูลที่เฟดใช้ดำเนินการอย่างไรนะคะ เฟดเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะชะลอนะคะ ก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนเนี่ยไม่ได้กำหนดทิศทางนโยบายดอกเบี้ยที่ชัดเจนมากนักนะคะ เพราะว่าตัวเลข Data เศรษฐกิจสำคัญ เพราะว่าหน่วยงานรัฐบาลบางหน่วยเนี่ย เช่นหน่วยงานที่ทำเรื่อง non farm payroll นะคะ หากใครยังไม่ทราบ non farm payroll คืออะไรนะคะ สามารถติดตามกันได้ในคลิปแรกของทางช่อง FinMyStyle นะคะ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเฟดเขาก็เลือกที่ชะลอคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะตลาดหุ้นก็ปรับตัวก่อนที่จะมีการ shutdown เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะมีการฟื้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าตลาดก็เรียกได้ว่ารับปัจจัยลบไปพอสมควรแล้ว พอตลาดรับปัจจัยไปได้ก็ทำให้ตลาดมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง ภาพรวมก็เลยลดลงเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงนะคะ แต่ในทางที่ตัว US 10 ปี bond yield เนี่ยปรับตัวลดลงมานะคะ แล้วก็ตัวทองคำก็ปรับตัวขึ้น เพราะว่าคนก็มุ่งหน้าหาตัวสินทรัพย์ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นตัวตราสารหนี้รัฐบาลเองก็เลยทำให้ตัว bond yield เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานะคะ แล้วก็ตัวคนพุ่งหาตัวทองคำมากขึ้นราคาทองคำก็เลยปรับขึ้นนั่นเองค่ะ ที่ถัดมายุค 15 ปีก่อนกันบ้างนะคะ ยุคนายกโอบามานะคะ ปี 2013 ก็จะมีการเรียกได้ว่ามีปัญหาในเรื่องของตัวโอบามาแคร์นะคะ ส่วนระยะเวลาการปิดอาจจะไม่ยาวเท่ากับในส่วนของตัวยุคคลินตันนะคะ อาจจะสั้นกว่า 3 สัปดาห์ แต่ผลกระทบเนี่ยต่อ GDP เห็นได้เลยว่ามากกว่า เอ๊ะ มันมากกว่าเพราะอะไรล่ะ ทั้งที่ปิดก็สั้นกว่านี่น่ะ ก็เพราะว่าในยุคของปี 2013 นะคะ หน่วยงานงบประมาณหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยมันยังไม่ได้มีการอนุมัติค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็ทำให้ตัวคนที่ไม่ได้รับ คนที่ต้องถูกหยุดพักงานไปของภาครัฐเนี่ย ผลกระทบมันเยอะกว่านะคะ ก็ทำให้ตัวภาพรวมแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ GDP เนี่ยมากกว่าในส่วนของตัวยุคคลินตันนั่นเองนะคะ มันก็โดนผลกระทบประมาณลบ 0.6%ใน GDP ไตรมาส 4 นะคะ อันนี้เนี่ยก็ดังนั้นเนี่ยมันทำให้ 2 เหตุการณ์นี้ทำให้เรามองเห็นว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะมากหรือน้อย มันโดนทั้งในเรื่องของตัวระยะเวลา แล้วก็ในส่วนของตัวภาครัฐหน่วยงานเองนะคะ ว่ามันกระทบมากหรือน้อยนะคะ ส่วนของตัวค่าเงิน USD ก็อ่อนค่าลงเหมือนกับในยุคของคลินตันเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยภาระความเชื่อมั่นนะคะ โดนบริษัท Fitch บริษัทที่กับจำบริษัทที่ประเมิน Credit Rating นะคะ ก็มีการพูดไว้ว่ามองมุมมอง outlook ไปทางด้าน negative นะคะ ก็คือมองว่ามุมมองไม่ค่อยดีแหละต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยตลาดหุ้นก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะมีการฟื้นขึ้นมา แล้วก็เช่นเดียวไปกับตัว US 10 year bond yield กับตัวทองคำนะคะ US bond yield ก็ปรับตัวลดลงเพราะคนแห่เข้าตัวสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น ทองคำก็ตัวปรับขึ้นตามนะคะ แต่ว่าที่ต่างกันก็คือเฟดเนี่ยเริ่มมีการใช้ในส่วนของตัว High Frequency Data มากขึ้น High Frequency Data คืออะไรนะคะ ก็พวกงบในส่วนของตัวการใช้ credit card นะคะ หรือว่าในส่วนของตัว unemployment รายสัปดาห์ที่ยังมีหน่วยงานที่ยังคงสามารถทำได้อยู่นะคะ เพื่อมาใช้ในการประเมินมุมมองนะคะ ว่าเฟดจะตัดสินใจการลดหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างไรนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ย ก็เฟดก็เลือกที่จะคงดอกเบี้ยก่อนนะคะ นี่คือปี 2013 นะคะ ก่อนที่โอบามาจะชนะในส่วนของตัวโอบามาแคร์ที่ถัดมาปี 2018-2019 กันบ้าง ก็เรียกได้ว่ายุค President Trump ยุคแรกกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีการในเรื่องของตัวงบประมาณการก่อสร้างตัวกำแพงระหว่างประเทศสหรัฐกับเม็กซิโกนะคะ ก็คือทรัมป์เองเนี่ยขอเบิกงบประมาณในการสร้างตัวกำแพงระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกนะคะ ซึ่งอันนี้ระยะเวลายืดเยื้อค่อนข้างยาว แล้วก็เรียกได้ว่ายาวที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ประมาณ 34 วันนะคะ แต่ผลกระทบเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยคุณปิด government shutdown เนี่ยยาวจริง แต่ผลกระทบต่อ GDP มันค่อนข้างน้อยประมาณลบ 0.2 อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปี 2018 เนี่ยหน่วยงานงบประมาณหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยได้มีการอนุมัติไปแล้วนะคะ มันทำให้ตัวหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยคนยังมีตังค์ใช้จ่ายอยู่เพราะไม่ได้ถูกหยุดงานไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการผลกระทบ ถึงแม้ว่าจะมีการปิด government shutdown เนี่ยยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ก็จริง แต่ว่าด้วยความที่ว่าภาครัฐอื่น ๆ ก็ยังพอดำเนินการได้แหละก็เลยทำให้ตัวผลกระทบต่อ GDP เนี่ยค่อนข้างน้อยประมาณแค่ 0.2%เท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือ ตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะคะแล้วก็ตัว ทองคำแล้วก็พันธบัตรรัฐบาล10ปีของสหรัฐเองเนี่ยก็ปรับตัวทองคำปรับตัวขึ้นแล้วก็พันธบัตรรัฐบาล10ปีที่เป็น bond yield เนี่ยปรับตัวลดลงเพราะว่าคนก็ยังคงแห่ซื้อตัว สินทรัพย์ปลอดภัยนะคะตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงแรงบ้างในช่วงก่อนหน้าที่จะเป็นตัว government shutdown เพราะว่าในยุคนั้นของทรัมป์เนี่ยถ้าเราจำกันได้มันจะเป็นในส่วนของตัวมีการโดนเรื่อง trade war เข้าไปด้วยก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะลงทุนในตลาดที่มีความเสี่ยงตลาดหุ้นก็เลยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงก่อนนะคะแต่พอตลาดรับรู้ข่าวสารไปได้ก็ยังมีการตลาดหุ้นก็ค่อยๆเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาค่ะทีนี้เนี่ยข้อแตกต่าง ความเหมือนกับความคล้ายในปี 2013 ก็คืออ่ะเฟดก็ยังคงมีการใช้ Data ตัว High Frequency เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็เลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะรอประเมินสถานการณ์ก่อนแต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็เริ่มมีการตั้งคำถามในส่วนของตัวเขาเรียกว่าความเป็นวินัยของทาง government เนี่ยว่าแม้กระทั่งตัวงบประมาณเนี่ยคุณยังไม่สามารถผ่านร่างได้เลยแล้วความเชื่อมั่นทางด้านการคลังคุณจะมีความสามารถในการที่จะดำเนินนโยบายหรอตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มมีการตั้งคำถามในเรื่องของประเด็นนี้มากขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นไทม์ไลน์ที่เราดึงมาให้ทุกท่านเห็นนะคะทีนี้หากเจาะลึกไปในส่วนของตัวตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ S&P 500 สหรัฐนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ปี 2018 เส้นสีแดงเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรง เพราะว่ามันมีโดนในเรื่องของตัว trade war เองนะคะ ตลาดหุ้นก็ค่อนข้างตกใจนะคะ ก็เลยปรับตัวลดลงมาแรงมากๆก่อนที่ในช่วงที่มีข่าวลือเรื่อง government เขาจะ shutdown นะคะ แล้วก่อนที่จะ ตลาดจะรับรู้ปัจจัยลบได้ก็ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นมานะคะ S&P 500 จะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้มีการปรับตัวลดลงแรงมากนะ ถ้าไม่นับปี 2018 นะคะ เรียกได้ว่ามันก็ยังอยู่ใน range ที่ประมาณVNAP Index ที่คืออธิบายก่อนอีกนิดนึงนะคะ Index 0เนี่ยคือเราตั้งไว้ว่าเมื่อเทียบกับตอนที่ก่อน shutdown นะคะ กับหลัง shutdown เนี่ยถ้า Index 0ก็คือตั้งต้นนะคะพอหลัง shutdown ไปแล้วเนี่ยตลาดหุ้นก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะคะ ก็คืออ่ะหรือพูดง่ายเลยก็คือ return นะคะผลตอบแทนที่ลงทุนตลาดหุ้น S&P 500 เนี่ยไม่น่าได้รับผลกระทบมาก ปรับตัวลดลงเล็กน้อย แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาด้วยซ้ำนะคะ หลังจากที่มีการ รับรู้ข่าวเรื่องการ government shutdown ไปแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปหน้าตารางก็จะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่นะคะ ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาก็จริง แต่ว่าปรับตัวลดลงเล็กน้อยก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นมา US 10 year bond yield ปรับตัวลดลงมานะคะ แล้วก็เฟดส่วนใหญ่เลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ย แต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวค่าเงินดอลลาร์ส่วนใหญ่มักจะอ่อนค่านะคะ ถึงแม้ว่า government shutdown แล้วก็ตามนะคะ จะกลับมาเปิดใช้แล้วก็ตามเนี่ยตัว USD ก็ยังคงที่จะอ่อนค่าต่อนะคะ ทีนี้เนี่ย มีการไปแอบดูโบรกบางเจ้าเขาได้มีการทำสถิติไว้นะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะคะ positive upside เนี่ยเรียกได้ว่าช่วงก่อน shutdown นะคะ ตัว ประมาณ 55%ละกันที่ก่อน shutdown เนี่ยตลาดหุ้นจะค่อนข้างปรับตัวลดลง แล้วพอเอ้ยปรับตัวขอโทษค่ะ 55%เนี่ยตลาดหุ้นมักจะปรับตัว ปรับตัวเป็นบวกได้ดีนะคะคือลดลงไม่มากนะคะ ทีนี้เนี่ยพอหลัง shutdown แล้วประมาณช่วงหลัง shutdown มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าตลาดหุ้นก็ปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ในส่วนของตัวค่าเงินเนี่ยเรียกได้ว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะดอลลาร์ก็มักจะอ่อนค่าต่อนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นshutdown ไปแล้วก็ตามนะคะราคาทองคำนะคะหลังจากที่มีการเปิด shutdown ไปแล้วนะคะราคาทองคำส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็ประมาณ 65% นะคะที่ทองคำเนี่ยจะมีโอกาสไปต่อนะคะ ในส่วนของตัวเมื่อเทียบกับตัว Data ย้อนหลังในอดีตที่เราได้มีการ ไปศึกษามาจากโบรกอื่นๆนะคะทีนี้เนี่ยถ้าลองมองกลับมาในปัจจุบันกันบ้าง 1 สัปดาห์ก่อนหน้านะคะ S&P 500 นะคะในเส้นสีขาวเป็นไงก็เห็นได้ว่าอ่ะมันก็ยังมีการปรับตัวขึ้นมานะคะยังไม่ได้การปรับตัวลดลงแรงแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าเป็นตัว ค่าเงินดอลลาร์เองเนี่ยในเส้นสีส้มจะเห็นได้เลยว่ามันมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาแล้วนะคะแล้วก็ตัว 10 ปีนะคะพันธบัตร10 ปีของทางสหรัฐในเส้นสีเหลืองก็ปรับตัว bond yield ก็ปรับตัวลดลงมาเช่นกันนะคะก็เรียกได้ว่าทิศทางก็ค่อนข้างอาจจะคล้ายๆไปกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะที่เราได้มีการรวบรวมมา ที่ถามว่าเอ๊ะแล้วมุมมองในอนาคตล่ะอันนี้ก็พยายามไปศึกษามาไม่ว่าจะเป็นทางบูมเบิร์กเองนะคะเขาก็ บูมเบิร์กเองหรือว่าทาง JP Morgan นะคะเขาก็มองไว้ว่าตัวของตัวระยะเวลาที่ เกิด US Government Shutdown ในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์รอบที่2นี้เนี่ยก็คาดว่าระยะเวลาเนี่ยมันก็น่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะแต่ว่าก็ได้มีการประเมินผลกระทบไว้ว่าทุกครั้งที่มีการทุก1สัปดาห์ที่มี government shutdown เนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจประมาณ 0.1 ถึง 0.2% นะคะ แต่ถ้าระยะเวลายังคงปิดเมือง shut แบบระยะปิดเมืองไม่นานไม่ใช่ปิดเมือง US Government Shutdown ไม่นานนะคะน้อยกว่า3สัปดาห์ก็คาดผลกระทบต่อเศรษฐกิจไม่น่ามากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยาวนานกว่า3สัปดาห์หรือเกินเดือนขึ้นไปเนี่ยคิดว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะแล้วนะคะค่าเงินตลาดเองทางบูมเบิร์กเองหรือว่า JP Morgan เองก็คิดว่า USD ก็น่าจะอ่อนค่าต่อนะคะความกังวลของทางด้านหนี้สหรัฐนะคะจากก่อนหน้าที่มีความกังวลเรื่องหนี้สหรัฐอยู่แล้วนะคะตอนปัจจุบันก็มีความเพิ่มความกังวลในส่วนของตัวด้านหนี้สหรัฐมากขึ้นแต่ไม่ได้เป็นจำนวนในเรื่องของตัวเลขหนี้สหรัฐนะคะจะเป็นความกังวลในเรื่องของว่าความสามารถของรัฐบาลมากกว่าว่าจะดำเนินการคลังอย่างไรนะคะเพราะว่าแม้ปัจจุบันเองก็ยังโดน shutdown เลยนะคะยังไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณได้มันก็เลยสร้างความกังวลในส่วนของตัวภาระหนี้สหรัฐมากขึ้นนะคะ แล้วก็มุมมองตลาดเองกับ JP Morgan เองก็คิดว่ามุมมองที่ เฟดนะคะจะมีการประชุมในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเขาคาดกันไว้ว่าเฟดเนี่ยน่าจะ operate แบบการใช้ data blind ไปก่อน data blind มันต่างกับ high frequency ยังไงนะคะในอดีตเนี่ยมีการใช้ high frequency data ก็คือพวกใช้พวกการซื้อขายทางด้าน credit card บ้าง unemployment รายสัปดาห์บ้างแต่ถ้า data blind ก็คือ ยึดในส่วนของตัวเลขย้อนหลังในอดีตเอามาใช้ก่อน เช่นตัว non farm payroll ที่เคยประกาศมาแล้วนะคะ ว่ามันออกมาค่อนข้างต่ำกว่าที่ตลาดคาด ดังนั้นเนี่ยถ้าเขายึด Data ในอดีตจริงๆ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแรงหนุนให้เฟดเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อในการประชุมเฟดครั้งนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีหลายๆโบรกที่มองว่าเขาอาจจะยังยึดในส่วนของตัว หันมาใช้ในตัว high frequency data แทนหรือเปล่า ก็จะทำให้ตัว แรงแนวโน้มของการหนุนอัตราดอกเบี้ยลดลงนะคะ แต่ถ้าเป็นตลาดมองว่าน่าใช้ตัว data buy นะคะ ก็คิดว่าน่าจะหนุนให้เฟดเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ผลกระทบที่ตลาดหรือว่า JP Morgan มองต่อตลาดหุ้นนะคะก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็คิดว่าตัว bond yield สหรัฐเนี่ยอาจจะมีความผันผวนบ้างระยะเวลาสั้นก่อนที่จะค่อยๆ ปรับลงนะคะ เพราะว่าคนก็เริ่มรับรู้ปัจจัยลบตัวนี้ไปค่อนข้างมากแล้วพอสมควรค่ะ ทองคำก็มองคล้ายๆกันก็คิดว่าน่าจะตัวปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าภาพรวมเนี่ยก็สรุปได้ว่าจากในอดีตนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็มุมมองไปในอนาคตเนี่ยเราก็มองว่าผลกระทบต่อ US Government Shutdown ครั้งนี้ที่ทรัมป์ได้มีการประกาศไปนะคะก็คือที่ได้เกิดขึ้นไปนะคะ คิดว่าระยะเวลาน่าจะจำกัดก็คือน้อยกว่า 3 สัปดาห์ และผลกระทบต่อ GDP ไม่น่ามากนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวถ้าระยะเวลาไม่มากนะคะ แล้วประกอบกับว่าปัจจุบันเองเนี่ยงบประมาณหลาย ๆ ภาคส่วนของทางภาครัฐก็ได้มีการอนุมัติไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะคล้าย ๆ กับปี 2018 ที่คิดว่าอ่ะต่อให้คุณยืดเยื้อก็จริง แต่ว่า GDP ไม่น่าจะกระทบเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คิดไว้ว่า เขาไม่น่าจะปล่อยให้ตัว government shutdown เนี่ยยาวนานมาก เพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าการจ้างงานต่างๆ มันยังคงอ่อนแออยู่นะคะก็คิดว่าเขาไม่น่าจะทำให้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากนะคะ มุมมองค่าเงินก็คิดว่าน่าจะมองอ่อนค่าต่อไปนะคะ ส่วนตลาดหุ้นกับตัวพันธบัตรรัฐบาลนะคะ คนจะกังวลว่ากระทบมากไหมก็คิดว่ามันน่าจะกระทบค่อนข้างจำกัด แล้วก็อาจจะเป็นผลดีต่อการลงทุนในส่วนของตัวตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะที่ทางช่อง FinMyStyle ทำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ฟังกันมาจนจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องเรามีทั้งทาง TikTok นะคะ Facebook Instagram กันด้วยนะคะ ไปกดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ